สวัสดีครับพี่น้องประชาชน วันนี้อาจจะมาลุกแปลกๆสักหน่อยนะครับ หมวกดำหน้ากากดำเสื้อดำคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คนเดิมครับคนเดิม <laughs> พี่น้องอาจจะจำไม่ได้นะ เอ่อพอดีผมเห็นเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ อ่าน่าจะเป็นของเขตอ่าพระโขนงนะครับ อ่าออกมาตั้ง คือน่าจะมาบังคับใช้กฎหมายกับรถที่ รถสาธารณะนะครับที่อาจจะไม่ได้ต่อภาษีนะครับเป็นรถแท็กซี่ที่ ปลดป้ายแต่ก็ยังมาวิ่งอยู่นะครับ อ่าก็ยังมาวิ่งอยู่ ก็ก็ เราไม่ได้นี่นะครับแต่เดี๋ยวจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับว่าถ้า เป็นการปฏิบัติที่ อ่าทุกคนต้อง อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันโอเคเราประชาชนก็ยอมรับได้นะครับ เป็นของกรมการขนส่งทางบกนะครับ อ่าเป็นรถของฮอลูกฮูก สองตัวนะครับเจ็ดห้าหนึ่งหกนะครับ รถ ผู้ตรวจนะครับหมายเลขที่สิบหก อ่าเดี๋ยวก็ไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกนิดนึงนะครับ ก็อย่างว่านะครับว่า ถ้าพูดถึงว่ารถแท็กซี่เนี่ยที่ปลดป้ายแต่สภาพรถยังพอวิ่งได้แต่นั่นแหละครับเมื่อกฎหมาย เขาให้กี่ปีมันก็ต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับ อ่าวันนี้เราทำข่าวนะครับ ก็เป็นข่าวของตำรวจและท่องเที่ยวนะครับ ก็ช่วยเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับถ้าบังคับการให้ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายก็ อ่า อ่า สวัสดีครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว ผมผู้สื่อข่าวเนาะก็ก็เรามาสอบถามกันแล้วก็จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ได้ได้ครับพี่ครับ ครับได้พี่ได้
อ่าทีนี้เป็นอันนี้นโยบายของผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับผมมาดำเนินการเกี่ยวรถผิดกฎหมายแล้วก็รถที่ร้องเรียนรวมถึงรถควันดำด้วยครับ
อ่า ครับผม
ครับผม
ก็ก็ก็คือว่าเอ่อตรงนี้ก็คือเราที่เราเน้นหนักก็คือเรื่อง รถแท็กซี่
รถโดยสารประจำทางรถแท็กซี่
ที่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 ปลดป้ายใช่ไหม
ที่ที่หมดอายุ
แล้วก็หมดอายุแล้วก็ไม่มีสิทธิ์วิ่งแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับผมครับ
อ่าแต่แต่ที่เอ่อท่านลงมาวันนี้ที่ลงมาตรวจวันนี้ได้มีมีที่พบเห็นนี่เยอะไหมครับท่าน
พูดตามตรงเลยนะถ้าผมมาตั้งส่วนใหญ่ไม่เห็นเขาเจอผมจับถอดหมด
<laughs> เหรอ เออเออ
ผมดำเนินการทั้งหมดนะ คือถ้าเห็นบางทีเนี่ยขวาสุดอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่เราไปดำเนินการอยู่
อ๋อ ใช่ใช่สุ่มเสี่ยงนะ
มันสุ่มเสี่ยงอันตราย
ใช่ใช่
นะครับ
อืม
คือเราจะดำเนินการในลักษณะที่ว่าเหมือนสุ่มสุ่มเลือก นะครับว่า
อืม
คันนี้น่าจะทะเบียนนี้น่าจะแค่นั้นเอง
พี่ต่อภาษีมาแล้วแล้วตัวภาษีอยู่ไหน
อ่า
เราไม่สามารถเรียกได้ทุกคันเนื่องจากการจราจร
ไม่ทราบครับ ไอ้
อ่าอ่า
นะครับ
ก็คือก็คือ
รถบ
คาดการณ์ว่าคันนี้
บริษัทลาดกระบังนะครับ
ครับผมครับ
น่าจะ น่าจะ
พี่เป็น
มีมีความมีฐานความผิดอยู่แล้วอะนะ
คือรับจ้างใช่ไหม
ครับผมครับ
เนี่ยภาษีพี่เนี่ย
ก็ก็ก็เรียก
วันสิ้นอายุสามสิบเอ็ด
ครับผม
อ๋อ
เดือนสามปีหกสี่ ขาดแล้ว ยังไม่ขาดต่อมาแล้วแต่ว่าภาษีอยู่ไหน
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
หน้าหน้าที่ที่ตัดนะครับ
พี่ภาษีอ่ะ
โอ
ต่อแล้วพี่ต้องกลับเข้าอู่ไปเอาที่เท่าแก่เขาด้วยนะ
้
ผมมีหน้าที่แค่ขี่อย่างเดียวครับเพราะว่า มันมีคนอ่ะเอา
ไม่ใช่ผมบอกพี่ให้บอกเขาด้วย
<laughs> เจ้าหน้าที่เขาแนะนำเจ้าหน้าที่เขาแนะนำครับ
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่มีหน้าที่ต้องขี่พี่คือรถพี่ต้องดูด้วย
ใช่
ถูกไหม ถ้ารถพี่ไม่เรียบร้อยผมจับพี่บอกเฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ผมไม่ใช่พี่เป็นคนขับรถ
อืม <laughs>
ครับครับได้ได้เดี๋ยว
ถูกไหม
เออ
เดี๋ยวผมมาบอกให้
เออพี่ไม่ดำเนินการไม่ได้
อืม อันนี้เป็นรถเช่าเป็นรถเช่าใช่ไหม
เช่าครับเช่าบ ริษัท
อ๋อเช่าบริษัท
แต่ต่อแล้วใช่ไหม
เราเราเช่า เราเช่าวันเท่าไหร่พี่
วันละแปดร้อย
วันละแปดร้อยเหรอ
พี่ไปบอกเขาว่ามาติดนะครับ ต่อแล้วต้องเอามาติดไม่ได้ไม่ใช่พี่โดดขึ้นรถพี่ขับอย่างเดียวไม่ใช่นะ
<laughs> อ่าโอ้เจ้า
นี่ถ้าเช็คว่าภาษีขาดผมก็เขียนไปสั่งพี่แต่นี่เช็คแล้วไม่ขาดพี่ก็ไปตาม
อ่าอ่า
โอเคครับพี่
อ๋อ
นะครับ
ครับผมครับ
โอเคโอ้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำดีมากใช่ไหมนะ เออแล้วแล้วหัวหน้าที่เช็คนี่เช็คแล้วผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยใช่ไหมครับ
นี่ออนไลน์ครับพี่เนี่ย
ออนไลน์เลยใช่ไหม
ออนไลน์เลยเนี่ยข้อมูลมันจะออนไลน์เนี่ยภาษีต่อแล้ว
อ๋อมันจะขึ้นตรงนี้เลยไหม
ครับผมเนี่ย
แค่แค่เราพิมพ์เลขทะเบียนเช่า
ใช่ใช่ครับพี่
โอ้โห ทันสมัยมากขนส่งบ้านเรา
เพราะว่า ต้องดำเนินการถ้าไม่งั้นผมก็ต้อง ถ้าไม่เช็คไม่สามารถเช็คได้
อ๋อ
คือต้องต้องคิดในแง่ที่ว่าเขาดำเนินการแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
คือยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปก่อน ถูกไหมพี่
<laughs> ใช่
อันนี้ก็เอานำทะเบียนกลับไปตรวจสอบอีกทีนึงว่าโอเค
อ่า
ดำเนินการแล้วหรือยัง
ครับ
ถ้ายังไม่ดำเนินการยังไงรถต้องวิ่งบนท้องถนนต้องเจอกันสักวัน
ต้องเจอกันทุกวันเลยนะ
ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้หัวหน้านี่มาจากส่วนกลางหรือเปล่าหรือว่า
ครับผมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ขนส่งไอ้พื้นที่พระโขนง
ไม่ไม่ใช่ครับผม
อ๋อ ไอ้ที่ไอ้ที่ไปขึ้นไอ้ที่ไปตรวจบนสนามบินนี่ก็มาจากส่วนกลางใช่ไหม
ส่วนกลางด้วยครับผม
อ๋อส่วนแรกไอ้ที่ออกตรวจอย่างนี้เอ่อท้องที่จะไม่ค่อยได้ตรวจใช่ไหม
ของที่
หมายถึงว่าขนส่งเจ้าหน้าที่ไม่พอ
เขา เขาจะดูตามภารกิจของเขาเท่าเท่าที่ทราบมาเนื่องจากจำนวนคนเขาน้อย
อ๋อ ครับผมครับผม
ครับผมเขาก็ต้องเน้นภารกิจการให้บริการประชาชนเป็นหลักไว้ก่อน
อืม
นะครับ
อืม
นอกจากเรื่องที่เขาได้รับการร้องเรียนมาเขาก็จะออกมาแล้วก็บางทีก็ประสานทางหน่วยกลางให้มาช่วยดำเนินการในส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เอ๊ะหัวหน้าเดี๋ยวสอบถามนิดนึงว่าเอ่อทางทางขนส่งนี่มันใช้เหมือนกับว่าเหมือนเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมที่บอกว่ามันมันมีต้องว่ากล่าวตักเตือนได้ไหมบางเคสบางเคสอะนะครับ
ครับผมพี่ ถ้า ถ้าเป็นพรบรถยนต์อ่ะครับว่ากล่าวตักเตือนได้พรบขนส่งไม่สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้
อ่า ครับครับ เออเออใช่ใช่อืม
นะครับ ก็คือการดำเนินการอย่างเงี้ย ถ้าเจออย่างเงี้ยถ้าต่อแล้วอ่ะเหมือนเราใช้หลักรัฐศาสตร์อ่ะคุณบอกเถ้าแก่มาติดให้นิดนึง
ใช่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 
นะครับ
ครับ
แต่ว่าการดำเนินการทางภาษีเขาเรียบร้อยแล้วเราก็ให้ นะครับ
อืม โอเคชัดเจนมากทีนี้แหละที่ที่เอ่อประชาชนนะครับหัวหน้าผมไม่ได้ว่า
ครับ
เห็นมาคุยกับหัวหน้าแล้วจะจะจะยกยอปอปั้นอะไร เอ่อส่วนมากถ้าเป็นขนส่งมาตั้งเนี่ย
ครับผม
ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่คุณภาพของการตั้งด่านเนี่ยจะเป็นตั้งจุดตรวจวัดควันดำเรื่องอะไรเนี่ยประชาชนเขาไม่ค่อยสงสัยบางทีอย่างไปตรวจสภาพเนี่ย วัดขนส่งผ่านแต่ไปวัดด่านของตำรวจไม่ผ่านอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ที่เขาพูดมาว่า ถ้าขนส่งตั้งเนี่ย รถทุกประเภท ถ้ามันดำมันก็ยอมรับโดยสภาพใช่ไหม
เราเราดูตามสภาพรถเป็นหลักนะครับพี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ได้ใช่
นะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรคือคือหมายความว่า เอ่อส่วนหนึ่งมันไม่ใช่ช่องทางที่เอ่อเจ้าหน้าที่ขนส่งนะก็
ครับผม
คือคือพูดง่ายๆว่ามันมันหลุดพ้นจากคำที่ว่าจะจะมาฉกฉวยโอกาสใช่ไหม
ครับผม
อ่าเพราะว่า
เราก็ดูตามความจริงเป็นหลักเราไม่ได้กลั่นแกล้งเขาอันไหนที่ว่าเราดูแล้วว่าเขาดำเนินการไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
แล้วเขาไม่ใช่เจ้าของอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาว่าเหมือนเงี้ย เหมือนที่พี่คุยกับคนขับอ่ะผมมีหน้าที่ขับอย่างเดียวผมไม่แล้วอย่างนี้คุณขึ้นรถคุณต้องต้องดูนิดนึง
อืม ใช่ใช่ ชัดเจนชัดเจนมากเลยก็เนี่ยที่เออจริงๆชื่นชมนะหัวหน้า
นะครับ
จริงๆหัวหน้าเลือกวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับสถานการณ์คือถ้าเป็นหน่วยงานอื่นที่มาตั้ง
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคือไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับ
ครับผม
เลือกวางกลวยเลยบีบเลยเลือกทุกคัน
ครับ
แต่วันนี้ที่ผมลงกดมาชื่นชมไม่ได้จริงๆผมก็แท็กซี่จะเข้าวินคือเข้าวินกับเขาเอ้าเห็นหัวหน้ามาปฏิบัติงาน
ครับได้
ก็เลยว่าออกมาประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
พี่ก็ดูถ้าผมมาอยู่ส่วนใหญ่
อ่า
ไม่มา แล้วเขาวิ่งตอนไหนเนี่ย
เออ
ถ้าจังหวะเจอกันก็ถือว่าเขาโชคร้ายไป นะครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ปฏิบัติตามหน้าที่ใช่ไหมตามที่กฎหมายให้อำนาจเนี่ย
ครับผมครับ ครับผม
คือคือพวกเราเนี่ยมั่นใจถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่ง
ครับผมครับ
หน่วยหน่วยงานอื่นเราไม่ค่อยมั่นใจนะครับไอ้ที่ที่ชื่นชมหัวหน้าคือว่าหัวหน้าเลือกที่จะไม่วางกลวย
ครับผม
ผมไม่วางกลวยเนี่ยเนี่ยก็ซูมเมาส์ว่า เจ้าหน้าที่วางเป็นสเกลปุ๊บเนี่ยเลือกเอาได้เลยว่าถ้าสงสัยอย่างที่หัวหน้าบอกเลย
ครับผม
โอ้ต้องขอบคุณแทนประชาชนมากๆนะครับขอบคุณหัวหน้ามากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
<laughs> ชื่นชมกัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูเจ้าหน้าที่สักนิดหนึ่งนะครับก็
ได้ครับได้ไม่เป็นไร
เราช่วยกันว่าถ้าถ้ามันผิดเราก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะครับ
ครับผม
โอ้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากเพราะว่าเราเราเราเองก็คือไม่ได้สนับสนุนให้ใครใครทำผิดนะครับไม่ไม่ไม่ควรมีใครละเมิดกฎหมาย นะครับก็เข้าใจว่าอายุแท็กซี่นะครับอายุแท็กซี่เนี่ยถ้ากำหนดไว้ที่แค่นี้ เมื่อกฎหมายยังไม่ได้แก้ไขหรือยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้อง ให้เกียรติเจ้าหน้าที่นะครับเราเราเห็นใจนะครับว่า จริงๆทางออกสังคมทุกวันนี้มันก็มันก็น้อยนะครับ อ่าก็ก็เป็นการตรวจสอบกันเป็นปกตินะครับ เจ้าหน้าที่เขาเขามีหน้าที่ที่จะออกตรวจเขาก็ต้องออกตรวจนะครับ อ่าถ้าอะไรถูกต้องรับรองได้ขนส่งนะครับเจ้าหน้าที่ขนส่งไม่ ไม่ไม่ผมมั่นใจนะว่าไม่มีพฤติกรรมที่จะไปเรียกหรือรับอะไรผลประโยชน์อะไรที่ไม่ควรได้ครับ ก็ยังเอ่อ ก็ท่านมา อ่าจะเรียกว่ากวดขันรถโดยสารสาธารณะไหมก็ นะครับถ้าถ้าอย่างที่ว่านะครับว่าถ้าไม่ผิดไม่ต้องกลัว นะครับ แต่หัวหน้าเขามั่นใจคือเขาตะกี้เขาอธิบายก็คือว่า บางทีแท็กซี่เองอาจจะ อาจจะ เหมือนกับรู้แล้วแหละว่ารถตัวเองหมดอายุบางทีพอเห็นว่าขนส่งตั้งอยู่ตรงนี้นะครับออกเลนขวาเลย แต่เจ้าหน้าที่ก็ก็ไม่เลือกที่จะ วิ่งออกไปขวางหน้ารถเหมือนกับ เหมือนกับเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นนะครับ เขาก็โอเคถ้ามันผ่านไปได้เขาก็ต้องผ่านไป อันนี้จะสุ่มตรวจนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็น ถ้าเป็นรถโดยสารประเภทนี้ก็จะเป็นรถโดยสารที่ เจ้าของรถไม่ได้ขับอะครับก็ต้องปล่อยให้เช่า มีแต่คนขับที่เช่าเข้ามาทั้งนั้นนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ถ้าถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ต้องเราไม่มีคือไม่มีประโยชน์ที่เราจะไป เอ่อที่ที่ที่จะไม่กล่าวคำชมนะครับ อ่าเพราะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติที่ถูกต้องมันก็ต้องปล่อยคำชม เราก็ต้องชมเขาบ้างนะครับ เราก็ต้องชมเขาบ้างนะครับถ้าเป็นการ ทำหน้าที่ที่ที่ถูกต้องนะครับ แต่อันนี้ต้องต้องชมเจ้าหน้าที่เขานะครับ เลือกที่จะไม่ไม่ตั้งวางกลวยที่เอ่อ เอ่อเหมือนกับ ละเมิดสิทธิ์ของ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 ส่วนอื่นนะครับเขาก็ปล่อยไปเป็นปกตินะครับ อ่าก็ต้องปล่อยไปเป็นปกติเพราะนั้นต้อง อันนี้แหละครับท่านก็ออกตรวจเป็นเรื่องเรื่องปกติของ อันนี้สายตรวจนะครับเป็นสายตรวจของกรมการขนส่งทางบกนะครับ อ่า เป็นกรมการขนส่งทางบก ต้องชื่นชมชื่นชมเจ้าหน้าที่เขานะครับพยายามที่จะ บังคับใช้กฎหมาย นะครับ แต่แต่ด้วยความเอื้อเฟื้อนะครับบางทีบางครั้งท่านก็ ก็ต้อง อำนวยความสะดวกในส่วนลึกๆนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับครับผมครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ยังไงป๋าก็มาสอบถามได้เลยครับผม
ครับผม
นะ
ไม่เนี่ยก็อย่างนี้แหละคือเอ่อที่ที่พวกผมลองถาม คือบางทีบางครั้งชาวบ้านคือคนรอดูเกี่ยวกับพรบรถยนต์พรบจราจรเนี่ย ถ้าเจอขนส่งผมผมอุ่นใจคือหนึ่งเจ้าหน้าที่ขนส่งนี่ตอบชะฉะฉาน เออไม่ใช่อ้ำอ้ำอึ้งเหมือนกับตอบได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากหัวหน้าครับครับผม <coughs> นะครับก็เป็นเนี่ยครับเอ่อรถเบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหก อ่าก็อย่างอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติดี เรา นะครับในเพจนักรบด่านเถื่อนหรือ ผมทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยว นะครับเราก็ไม่มีไม่มีอะไรที่จะตำหนิเขาอ่ะใช่ไหมฮะเราชื่นชมได้เราก็ต้องชื่นชมเขา นะครับสวัสดีพี่เป่งทองนะครับสวัสดีป๋าธรรมรัตน์นาสชาติ นะเออแล้วก็พี่ พี่สิริชัยนะครับพี่สิริชัยแล้วก็โอ้หลายคนเลยนะครับพี่น้องเรา ก็ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ นะก็อย่างนี้นะครับผมจะทำทุกอย่างที่ถ้ามันเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ ที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมและก็เพื่อนสมาชิกนะครับก็ควรที่จะ อ่ายังไงอ่ะ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแล้วก็ ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับ ก็ ต้อง พูดง่ายๆเนาะ ถ้ากฎหมายที่ยังไม่ได้แก้ไขเราก็พยายามอย่าละเมิดนะครับ เพราะถ้าละเมิดมันก็มีฐานความผิดอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับ อ่า เห็นจอดดูผมตั้งนาน <laughs> เห็นจอดดูผมตั้งนานนะ อ่าจะพูดอะไรไม่พูดนะ <laughs> เออ จะพูดอะไรไม่พูด อืม จอดดู จอดดูผมตั้งนานแล้วพอพอทักทายด้วยก็ ไปซะแล้ว <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะครับ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็กดทิ้งไปเลยนะ โอเคขอบคุณและสวัสดีครับคิดถึงทุกท่านรักทุกคนครับ